บรรยากาศยามมื้อเช้า ครับ เมฆ เป็นคือเมฆฝนหรือว่าเมฆหนาวเนาะครับ อากาศเป็นเย็นๆหนาวๆมาอีกแล้วครับ เบิ่งท้องฟ้า มืดครึ้ม อากาศยามเช้าๆครับ อากาศเย็นๆหนาวๆมาอีกแล้วครับ ลมพัดเย็นๆมาแล้ว ยามเช้าๆครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ สมุทรปราการ ครับ ชมวิว เรือบรรทุกสินค้าครับผม เรือน้อยเรือใหญ่แล่นครับ อากาศเย็น อากาศเย็นๆนี่นกก็สิมา เห็นบ่ครับ ฝูงนกมันสิขึ้นมาล่ะ นกนางนวล ถ้าอากาศเย็นๆปุ๊บขึ้นมาปั๊บ
อันนี้สีแดง สีแปลก
ฝูงนกมาพร้อมอากาศเย็น
ใช่ป่ะ ใช่สิงโตเลยอ่ะ สิงโตเลย นั่นแหละ ไปกับลงมา ใช่ มีพญานาคอะ มันมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำแม่สาย